ระหว่างที่เพนกวินกำลังเล่นเกมอยู่นั้น เขาได้รับรางวัลเป็นกาแฟฟรีหนึ่งแก้ว พอกาแฟมาส่ง เพนกวินก็รีบเปิดดื่มทันที แต่พอได้ชิมกลับพบว่ารสชาติมันขมมาก ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังฝืนดื่มต่อ เพราะแมวกับด็อกเตอร์บอกว่ากาแฟมันอร่อย เพนกวินเลยต้องยิ้มฝืนๆแล้วบอกว่ามันดีมาก ต่อมาเขาแอบเดินไปเพื่อจะเทกาแฟทิ้ง แต่จู่ๆแมวกับด็อกเตอร์ก็ดันเดินผ่านมา เพนกวินเลยต้องยกกาแฟขึ้นดื่มต่ออีกครั้ง เขาพยายามหาจังหวะเททิ้งอีกที แต่ทุกครั้งที่ทำก็มักจะโดนจับได้เสมอ จนสุดท้ายต้องดื่มต่อจนหมดแก้ว หลังจากนั้นเพนกวินเพิ่งสังเกตเห็นข้อความเล็กๆบนขวดว่าคำเตือนอาจทำให้นอนไม่หลับตลอดทั้งคืน และแน่นอน คืนนั้นเพนกวินไม่สามารถหลับได้เลยแม้แต่นาทีเดียว เขาพยายามอ่านหนังสือเพื่อให้รู้สึกง่วง แต่ยิ่งอ่านก็ยิ่งตาโต พอรู้ตัวอีกที ฟ้าก็เริ่มสว่าง ถึงเวลาที่ต้องไปทำงานแล้ว เพนกวินเดินไปด้วยอาการง่วงสุดขีด พอถึงที่ทำงานเขารีบกางเตียงเล็กๆออกมา แล้วล้มตัวลงนอนทันที